สธ.ออกหนังสือด่วนที่สุดถึงผบ.ตร.จับได้ทันทีผู้ขายแปรรูปกัญชาไม่ขออนุญาต 4 กรณีวันที่ 27 กรกฎาคมผู้สื่อข่าวรายงานว่าเมื่อวันที่ 26 กรกฎาคมที่ผ่านมากระทรวงสาธารณสุขทำหนังสือด่วนที่สุดถึงผบ.ตร.เรื่องดำเนินคดีกับผู้ที่ไม่ขออนุญาตศึกษาวิจัยหรือส่งออกสมุนไพรควบคุมหรือจำหน่ายหรือแปรรูปสมุนไพรควบคุมเพื่อการค้าตอนหนึ่งของหนังสือระบุว่าเพื่อให้การบังคับใช้กฎหมายเป็นไปด้วยความเรียบร้อยกระทรวงสาธารณสุขจึงขอแจ้งให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติร่วมกับเจ้าหน้าที่ตามพรบคุ้มครองและส่งเสริมภูมิปัญญาการแพทย์แผนไทยพ.ศ. 2542 ดำเนินการจับกุมและดำเนินคดีกับบุคคลหรือนิติบุคคลใดที่ไม่ดำเนินการตามมาตรา 46 แห่งพรบดังกล่าวในกรณีต่อไปนี้ 1. ไม่ขออนุญาตศึกษาวิจัยกัญชา 2. ไม่ขออนุญาตส่งออกกัญชา 3. ไม่ขออนุญาตจำหน่ายกัญชา 4. ไม่ขออนุญาตแปรรูปกัญชาเพื่อการค้าเพื่อประโยชน์ในการคุ้มครองสมุนไพรและการใช้ประโยชน์พืชกัญชาทางการแพทย์และเพื่อให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ของประกาศกระทรวงสาธารณสุขเรื่องสมุนไพรควบคุมกัญชาพ.ศ. 2565 ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ